ฮะปอมซื้อมาเท่าไหร่
เอาเอาแล้วครับ
รู้จักกันไหม
นี่ครับฝรั่งมาออดิชั่นครับนี่เบิ่งก่อน
อันบ้านเดียวกันค่ะคนจะสูเขาจีหน้าตาดีเป็นพิเศษ
โอ้โห
นี่บอกอู้สวยปันดารา
คือไปส่งแม่ติ๊ก
ลูกลูกเครื่องหยังก่อนครับ
เนาะ
เต้นเต้นแม่อยู่กับเต้นแม่
ทำไมเกิดมาสวยจังล่ะลูก
อันนี้ลูกเครื่องหยังครับนี่
เยอรมันค่ะ
เยอรมัน
หนูอยู่กูซุ่มอยู่บ้านหยังหนูหนูจ้าบ้านหนูย่างบ่เฮ้ยพี่น้องแม่อยู่หันสี่คน
อ่า
บ้านโนนย่างกุดซุ่มบ้านโนนย่างอุ้ยตายแล้วแม่ถ่ายรูปหนูหน่อย บ้านโนนย่างอำเภอกุดซุ่ม
ด้วยกันไหมแล้วก็รู้หรอกว่า
เออมื้อนี้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังลูกเป็นจังซี่แหละมันดีแล้ว
เรียนอยู่ไหม
อีหลาแม่
ที่น่าได้
อีหลา
จบม .6 วันที่ 29 นี้
หนูมองกล้องสิลูกจ๋า
โอ้
ป้าโจ้
ผมก็สิบแปด
โกอีหลีเลยว่ะ
คนนี้
สิบเจ็ด
คนนี้มาจากไหนครับเนี่ย
ทำไมแล่จังทำไมแล่จัง
เอ้าคนนี้ล่ะสวัสดีจ้า
ลูกสิมาลอง
ที่ไหน
ต้องหูเด้ไกลแล้วเด้พอโจมานี่ตรงนี้ลองให้ฟังเด้ลูก
มาอ๋อจะคนนี่มื้อนี้
มาสามคนเหรอลูก
สามคนบ่ครับใส่นี่บ่ครับผู้หนึง
รับเลยอยู่ดอก
อันนี้อ๋อแล้วบ่นี่
ยังยังค่ะยัง
ค่ะ อันนี้มาใหม่ค่ะ
มามาใหม่มาใหม่เดี๋ยวจักมือ
อันเพิ่งสิมาออดิชั่นมื้อนี้
มาใหม่มาใหม่เดี๋ยวที่สามมือแล้วนี่
เขาเต้นเลยเขาไปเต้นแม่ติ๊ก
เอาฝรั่งคุยอีสานกันบ่ครับ
นะ
ฝรั่งสองฝรั่งคุยอีสานกัน
โอ้ยตัวบ่ได้ดอกอยู่เสมอชุดเขียวชุดม่วง
แม่นครับผมนี่
น่าเห็นไหม
กล้องกล้องก็สิหลายแน่นะครับสวัสดีครับแม่พี่ครับผมกลับไป
ไหนหลามากกับไผ
กลับกด
หลามากกับไผ
คือกันปานนั้นบ่แม่
แม่เดี๋ยวคือมีลูกสาวงามแถมมานี่ดู
เออ
จะอยู่ยโสมานี่ไป
ก่อนประชุมนะครับผม
หนาคมขึ้น
ยังไงประชุม อันนี้ก็ฝรั่งคือกันครับฝรั่งปลอมครับ อันนี้ฝรั่งปลอมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฝรั่งขี้นก ฝรั่งขี้นก ฝรั่งขี้นกผสม
เอ้ย
ลาวละเอียดผมเชื้อสายละเอียด
มีร้อยเอ็ดด้วยเหรอปะ
ปู่อยู่ละเอียดนะ
อ๋อ แต่ว่าไปอยู่พัทยาตั้งแต่อันนี้เลยใช่ไหม
อยู่พิจิตรก่อน
อยู่ที่จิตพิจิตรก่อนนะค่อยไปอยู่พัทยา
อยู่พัทยา
ตอนตอนทำงาน อืม แล้วก็ปักหลักอยู่นู่นเลย
ไม่มีที่ไป
ไม่มีที่ไป
เขาบ่ได้นั่นน่ะเบิ่งเบิ่งเสือผ้าเพิ่นโลด
โอ้ยคนยังงามเลย
เนาะคนอีหยังมาสร้างงามแต่สิร้องเพลงหยังเพิ่นก็รับดอกมื้อนี้
เออ โอ้ย อืมผ่าน
ผ่านใช่ไหม
ผ่านให้ผ่าน
ไปอยู่กับน้องน้องเขาก็
ผ่านผ่าน
อันนี้อะไรคนสวย ไปไหนไปเอาแล้วเข้าประชุมหมดป่ะ
หมดดิปะ
ทุกคนเลยศิลปินด้วยศิลปินด้วยเนี่ย
ทุกคน นั่นไงเขาบอกเขาตูมด้วยเขาเขาตูมก็ต้องประชุม
ไม่ศิลปินด้วยป่ะ
ใช่
ฮะ
ใช่ พี่สุมายังเนี่ย
มาแล้ว
นี่ครับมาหลายหลายคนนะครับสวัสดีครับ
ต้องทุกแผนกวะเนี่ย
ฮะ
ทุกแผนกวะเนี่ย
โมโหกัน
เออมันน่าจะทุกแผนก
เพราะว่าคอตูมก็มาแล้วนะ
เราคุยกันไม่นานแสดงว่า
อ๋อบ่แม่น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 ศิลปินหรอก
ตัวยาเบาหวาน
แม่แหลม
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
จ้าคือแม่นอีหลีแต่
บุญบั้งไฟวันที่สิบสี่เมษาจุด
นี่แหละ ตะกี้แล้ว
อ้าวส่งข่าวดี
แล้วตะกี้เราอยู่คณะ
สิบสี่เมษา
ค่ะอยู่บ้านโหนบ้านนาซึมตำบลนาโสอำเภอกุดชุม
นะ
สิบ่ได้ลางานไปบ่บัดนี้พ่อแหลม
ครับ
เราอยู่คณะใด
นี่ลากินข้าวไป
เขาแม่
แม่หนุ่ย
ป๊าป๊าไม่ต้องใกล้ขนาดนั้นก็ได้มั้ง
อ่า
ไม่
ลูกสาว
ลูกสาวอะไรหน้าไม่เหมือนกันเลย
อ่า
เอา
ไม่แหมเองก็แหมพูดซะตอบไม่ถูกเลย เรา
อ่าเรานับถือเป็นลูก
เห็น ลูกสาวน่ารัก แต่เนี่ยลูกสาวแต่เองคิดยังไงไม่รู้นะ
อ่ะฮะ
<laughs> ขอถามเองบ้างดิน้องนีน่าเอาเอาเอาพ่อแหลมคุยกับพ่อแหลมก่อน
น้องน้องอะไรนะ น้องอะไรนะครับ
น้องนีน่า
ลีน่า อ๋อ ลีลีน่า
น้องอะไรนะ
มณีสาย
ลี่นาน้องลี่นา
เออเอาฟังพ่อ
ได้จากปีละหนู
สัมภาษณ์แล้วกัน
สิบเจ็ดอ่าสิบเจ็ดอีอีหลาหักแพงสิบหกสิบหกสิบเจ็ดเออ
โอ้ยภาพอย่างนั้น
สิบเจ็ด
ปาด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 
จบมหกอีกบ่กี่เดือนนี่เนาะ
วันที่ยี่สิบเก้า
เดี๋ยว
โอ้
เออลี่นาแม่นี่
จบมหกแล้ว
มานำหักแพงมานำหักแพง
ซ้ำจบแล้วไปนี่อืม
สวยแท้
ปีหนึ่ง
รอ รอ
สวยแท้
รอฟังเสียงจะรอฟังเสียง
อ่ะอ่ะอ่ะนิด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 นึงอันนี้นึงอันนี้นึงนะขอขออนุญาตนะอ่ะสักนิดอ่ะช่วยอ่ะคลิปเราได้กันอ่ะ
อ้าวเอานิดนึงนิดนึงนิดนึง
เอาแบบว่าอีสานเราเลยหมอลำก็ได้อ่ะ
อีสานเลยอีสานเลย
แล้วแม่ต้องพาลูกอาบน้
ใจหำหอนเย็นน้ำตาไหลเคยได้.
นเพียงไอปีกลาย งานบุญบั้งไฟวิมานส่วนแทน
ตบมือด้วยนะครับตบมือหน่อย โอเคชั่วๆปังๆมาอยู่สาวน้อย
อืม
เกินล่ำจักจักหน่อยก็น่าเกินล่ำจักหน่อยก็น่า
มือ ผ่าน
อะ
ผ่านผ่าน
คนล่ำเจงพะนะ
ผมรับแล้ว ผมรับแล้ว
เออว่าคนล่ำเจงไงคนล่ำ
นะเอาเอาโชว์หน่อยเดี๋ยวให้เออโชว์
แบบเป็นกลอนลำกลอนลำเลยบ่กลอนลำ
ลำลำได้ไหมก่อนลำไม่ลำเฉยๆลำหรือว่าก่อน
รับได้ไหม
กลอน
ลำได้
กลอนลำ
เห็น
กลอนลำแบบ
พายกระซิบ
เอาล่ำไหมลูกล่ำไหม
อ่า
ลำแคนลำหยังจั่งซี้นะ
หลาว่าหลาล่ำเจงหลาล่ำกันน่ะหลาล่ำโซ่กันน่ะ
อ่า
อันนี้น้องลีน่าครับ
เป็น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 กลอนลำจั่งซี้นะได้บ่เกริ่นกลอนลำก็ได้เกริ่น
ลูกลูกครึ่งฝรั่ง
อ่า
เป็นแม่
บ่บ่บ่
ได้ได้เอาหนูสะดวกสะดวก
ลาวหัวไทย หัว
อันนั้น
เลย
ฝรั่ง
อันนั้นมันเป็นว่างหั้นมันเป็นเพลงว่างหั้นมันเป็นเพลง
อ่า
เอาเป็นกลอนกลอนลำคือจั่ง
อ่าอ่าอ่า
กลอนลำเกริ่นคือจั่งกุหลาบแดงหยังจั่งซี้นะประมาณนี้
แม่
เออ
แม่เรียกแม่ละเรียกแม่แล้วโอ้ยคุณแม่โอ้ยเพิ่งเห็นนะโอ้
โอ้นี่บ่คุณแม่ตัวนี้
ต้นหยัง
นี่คุณแม่ครับผม
นี่แม่เพิ่นแม่ลีน่า
เอาแม่บอกว่าร้องเพลงใด
บ่
ใด
อ่า
อ๋อครับครับกะ
แม่แหลม
จ๋า
อืม
ลาวเขาวันหนึ่งวันที่สิบสี่เมษา
เออ
นี่ผู้ถือต่อ
เอ้
อ๋อ
บ่
โอ้แม่ภูมิใจที่สองเสือ
ผู้ ให้พ่อแหลมเป็นผู้
สุดยอดครับ
ผู้ล่างเด้อ
เสียงสุดยอดครับ
น่านพอแล้วไปเล่นอยู่บันพุดแดง
มาใด
พอเรียนเป็นคนเอาเขาแล้วก็ตาย
คือว่าซั่น
มันพูดแดงค่ะ
เอาเจ้าก็อยู่ยโสซั่นบ่
อ่าอยู่บ้านไหนล่ะแม่ บ้านนาซึม อยู่บ้านแดง
ผ่านมาบ่
บ้านแดงโคตรงาม
ผ่านมาแล้วบ่
ฮะแม่แปมเจ้าคนยโสซั่นบ่นี่
ปีกายนี่
เอาบ่เพราะว่ามันอยู่กับบักตัน
นี่
คะแม่
แล้ววันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยยี่สิบเก้า
อ๋อเพิ่นเพิ่นชวนชวนพ่อใหญ่แหลมเอา
อืมครับ
ไฟเข้าแม่กับลูกแม่
งามบ่พอแนวนี้งามบ่พอ
งามตัวงามตัวสุดยอดเลย
พ่อแหลมพ่อแหลมมักเลยแนวนี้
เออ
อ้าว กดออกเฮ็ดหยังล่ะพ่อ
แน่เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้
ไสล่ะ นี่ถ่ายใหม่
โอ้ย ตายตาย
บ่มันก็เอาไปต่อกันก็ได้ กดถ่ายเลย กดเลย
โอ้ย
เดี๋ยวแม่นุ่ยเลาสิเฮ็ดเองดอก
เออ
สวยงามครับผม
โอ้